สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกันยามบ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะขอตามติดชีวิตของนางฟ้าน้อยผู้อารีนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ วันนี้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยเนาะ หลังจากเมื่อเช้าเข้าไปดูนะคลิปของ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ขณะที่กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางมากรุงเทพเนาะ ตั้งแต่เช้าเนาะ8 โมงเช้าอ่ะจนถึงบ่าย 2 โมงอ่ะ พ่อเอกขับรถมาถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยเนาะ สุดยอดเลยพ่อเอกนี่เนาะ ระยะทางจากศรีสะเกษมากรุงเทพก็ประมาณ550เนาะ ดังที่พ่อเอกได้พูดไว้ในคลิป ในเช้านี้ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ อย่างว่าแล้วครับเป็นธรรมดาเนาะ ดาราศิลปินที่โด่งดังนะ มักจะมีผู้คนเข้ามาหามากมายมากหน้าหลายตาเนาะ เราไม่รู้อะ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเนาะว่า แต่ละคนเนาะจะมีลักษณะนิสัยอย่างไรเนาะ บางคนก็มา แบบเนียนๆบางทีก็มีมิจฉาชีพแอบแฝงเข้ามานะครับ ตอนแรกๆดีนะตอนหลังๆนี่ชักจะ เขวเป๋ไปนะครับพอไม่ได้ผลประโยชน์ดังตัวเองที่ปรารถนา กลับมาแว้งมาใส่ร้ายป้ายสีน้องนะครับ จริงๆแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งเองนะยังเป็นเด็กสาวซื่อใสบริสุทธิ์นะครับ เล่ห์เหลี่ยมอะไรยังไม่มีเลยครับยัง ซื่อๆแบบเด็กสาวบ้านๆนะก็ยังโชคดีที่มีพ่อแม่ที่คอยปกป้องเนาะ เข้าไปดูคลิปของพ่ออาชิตะ ที่แกไลฟ์สดนะเมื่อเช้าเนี่ยเข้าไปดูก็พอจะรู้อะไรเป็นอะไรบ้างแล้วล่ะนะที่มี คนบางคน นะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะแบบว่าเข้ามาแบบ เป็นแม่ฮักนะแรกๆก็เข้ามาเป็นแม่ฮัก แต่ว่า แอบอ้างเอาน้องเนี่ย ไปแอบอ้างไงบอกว่าน้องอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้ของนู่นของนี้จริงๆแล้วน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ อุ๋งอิ๋งนี่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ใสๆซื่อๆบริสุทธิ์นี่แหละครับมิจฉาชีพนะ เข้ามาแอบแฝงนะมาหาผลประโยชน์ตอนแรกก็เข้ามาแบบเป็นแม่ฮักอย่างดีเลยตอนหลังๆนี่พอไม่ได้ประโยชน์ จากน้อง เริ่มแว้งกัดละ นะ คลิปที่พ่ออาชิตะไลฟ์สดนะจะเข้าใจดีเลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ นี่แหละครับ การเป็นศิลปินต้องระมัดระวังด้วยนะครับผู้คนที่เข้ามาหาเนี่ยมากมายเหลือเกินนะ แต่ผมก็เชื่อคำที่หลวงปู่ ได้ทักทำนายไว้เนาะ ไม่มีใครทำอะไรน้องได้นะมันอยู่ที่บารมี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งนะเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย สร้างคุณประโยชน์ อย่างใหญ่หลวงเลยให้แก่องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็บรรดา ทีมงานแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในวงเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนได้อานิสงส์จากน้องอะนะ นี่แหละเป็นคุณความดี ที่ได้รับนะจากนางฟ้าน้อยผู้อารีนะ ดูอย่างพ่อการชัยเห็นไหม ออกรถตู้ใหม่เอี่ยมเลย นี่แหละเป็นผลพวงที่ว่าพ่อการชัยไปถ่ายทำชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายเลยหลังจากที่ เป็น <coughs> ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยตำแหน่งแล้ว แต่ก็ยังมีรายได้เสริมจากการทำ YouTube จากการถ่ายทำน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ไม่ใช่พ่อ การชัยคนเดียวนะยังมีหลายๆคนเลยในทีมงานอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น นักร้องนางเอกหมอลำต่างๆนะ หลายคนเลยในทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ไปถ่ายทำชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งนะ นี่แหละ อานิสงส์อันยิ่งใหญ่เลยนะสร้างคุณประโยชน์ให้แก่องค์กรให้กับทีมงานผู้ใกล้ชิด นะก็หวังว่าบรรดา พ่อพ่อแม่แม่ นะทีมงานต้องช่วยกันปกป้อง รักษาน้องอุ๋งอิ๋งนะ อย่าให้พวกมิจฉาชีพเข้ามา แฝงตัวนะแฝงตัวเข้ามาต้องระมัดระวังในการ ที่จะทำให้ชื่อเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเสียหายได้นะครับ สำหรับกลโกงต่างๆของมิจฉาชีพที่แอบแฝงเข้ามาเนี่ย ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาขจัดออกไปให้หมด อย่าให้มีที่ยืนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ ที่อยู่ทีมงาน ต้องช่วยกันกลั่นกรองดีๆนะ